สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับความรัก นะคะของสิบสองราศี ในหัวข้อที่สองนะคะสำหรับท่านที่เคยติดตามมาอยู่เจ็ดเก้าเก้าก็คือ อ่าความรักความสัมพันธ์อนาคตความรักนะคะ ในที่นี้เราจะมาทำนายเกี่ยวกับความรักของชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกกันยายนถึงสิบห้าตุลาคมนะคะราศีนี้จะเป็นธาตุดินนะคะ เราจะมาทำนายช่วงสถานการณ์ที่คุณเปิดดูนี่ค่ะไปเรื่อยๆจนถึงประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ มิถุนายนเราจะมีการทำนายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับสถานการณ์ความรัก นะคะสำหรับท่านสมาชิกใหม่ที่เข้ามาชมคลิปของมายูเจ็ดเก้าเก้านะคะ ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับดวงทั่วไปนะคะของสิบสองราศีนะ ก็ไม่ต้องค้นยากนะมีในลิงก์ข้างล่างนี้นะเข้าไปเช็คได้เลยการงานการเงินความรักสุขภาพนะแล้วก็การดูแบบสิบสองเรือนนะคะของสิบสองราศีแต่เป็นแบบสิบสองเรือนนะ ดูไม่เหมือนกันนะก็ลองเข้าไปเช็คดูนะคะเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เวลามีคลิปใหม่ของเขาออกมานะจะได้ติดตามได้ทันนะคะ นะคะ แต่คลิปนี้มันจะเป็นคลิปเกี่ยวกับความรักของสิบสองราศีโดยตรงนะคะ อ่ามันจะเป็นการทำนายช่วงสถานการณ์อ่า อ่าเนี่ย อ่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตนะคะเราก็มาดูกัน ถ้าเกิดท่านไหนที่มีความรักดีอยู่แล้วก็ผ่านไปนะคะหรือดูเป็นแนวทางไป ถ้ามันดีก็เป็นกำลังใจจะเดินต่อถ้าเกิดไม่ดีอย่างน้อยก็เป็นแนวทางให้ท่านนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้แล้วมันจะเกิดหรือไม่เกิดในอนาคตนะ เพราะฉะนั้นดูเป็นแนวทางไปนะคะ แล้วก็อย่าซีเรียสกับการดูดวงนะคะ บางทีก็ตรงบางทีก็ไม่ตรงบางท่านก็ตรงบางท่านก็ไม่ตรงนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างสถานการณ์ของชาวราศีกันย์ในระยะนี้นะเจ้าชะตารู้สึกว่าจะ เอ่อมีความสุขอยู่นะเจ้าชะตา มีความสุขหลายๆด้านนะ เหมือนกับว่า คนรักของคุณนี่แหละไม่มีความสุขแต่ตัวคุณน่ะค่อนข้างจะมีความสุขอยู่นะ ในการจับจ่ายใช้สอยหรือว่ามี ไม่มีปัญหาคือหมายความว่า ถ้าคุณมีความรู้สึกสบายใจทุกอย่างมันก็ดีการเงินดี <laughs> มีเงินให้ใช้ก็ไม่ค่อยมีปัญหา แต่คนรักของคุณเนี่ยจะหนักหน่อยเพราะว่าเขาทนกับคุณนะคะเนี่ย เขาทนกับคุณละนะแต่คุณยังไม่รู้ว่าเขาทนกับคุณมากเลย นะบางครั้งก็มีการพูดจากันบ้าง แต่ส่วนใหญ่เขาจะยอมคุณนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะยอมชาวราศีกันนะคะ ความรักก็มีให้กันอยู่นะ แต่ว่ามัน มันเป็นในลักษณะที่แบบอดทนน่ะ นะคะไม่รู้จะทนได้นานแค่ไหนเพราะเขาเป็นคนที่นิสัยดีจิตใจดีมากนะคนรักของชาวราศีกันย์ นะคะ บางครั้งก็มีการทะเลาะหรือ หรือไม่เข้าใจกันบ้างตัวเขาเองจะเป็นฝ่ายเดินแบบหันหลังให้หรือว่าไม่อยากจะทะเลาะกับคุณ นะในความสัมพันธ์ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่ นะแต่ตัวเขาเนี่ยต้องทนกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ นะคุณคิดว่ามันมีความสุข เขาก็มีความสุขเขาเห็นคุณมีความสุขว่างั้นเถอะนะคะในบางท่านนะคะ เพราะส่วนใหญ่เขาจะเป็นฝ่ายยอมคนนะ ในอนาคตคุณก็ต้องระมัดระวังบางท่านอาจจะมีปัญหารักซ้อนนะคุณอาจจะมีความสุขเกี่ยวกับมีความรักเข้ามา มีความรักปิดบังซ่อนเร้นคนรักเนี่ยทำให้คนรักคุณอดทนกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ หรือแม้กระทั่งตัวของคนรักเองนะเกิดขึ้นกับเขาหรือเกิดขึ้นกับคุณ ปัญหารักซ้อนปัญหาปิดบังซ่อนเร้นคนรักเนี่ย หรือบางท่านอาจจะเกี่ยวกับบุคคลเพศที่สามนะความรักของบุคคลเพศที่สามเนี่ย นะคะเข้ามานะคะ นะ มันเป็นอะไรที่ต้องตัดสินใจด้วยนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่มันจะลงตัวนะคะมันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องในสิ่งที่คุณตัดสินใจ นะคะ ในสถานการณ์บางท่านนะอาจจะตั้งกฎเกณฑ์กับคนรักก็เลยทำให้เขาต้องอดทนก็ยังประคองกันไว้อยู่นะ ในบางท่านก็ปัญหาการเดินทางบางท่านอยู่ไกลกันถึงต่างประเทศหรือมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ นะคะคุณต้องอดทนนะสมบุกสมบันยังไงลำบากยังไงก็ต้องอดทนนะ มันเป็นอย่างนั้นนะชาวราศี กันในระยะนี้ถึงแม้ว่าจะอดทนแต่คุณก็ เหมือนกับทำตัวเหมือนมีความสุขอะนะคะ คือลำบากแต่ก็ยังยังมีความสุขอยู่ว่างั้นเถอะความสุขในสิ่งที่เป็นน่ะ คือการออกงานของคุณบ้างอะไรประมาณนี้เพื่อจะให้ลืมประมาณนี้ นะ นะคะ ในสถานการณ์ความรักของชาวราศีกันเนี่ยนะ นะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าสถานการณ์ของ คนที่ มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ๋อลืมบอกไป <laughs> ชาวราชาวราศีกันนะคือผู้ที่เกิดระหว่าง วันที่สิบหกกันยายนถึงสิบห้าตุลาคมนะคะราศีนี้จะเป็นธาตุดินจริงๆก็มีนี้ไว้ให้แล้วนะคะ บางท่านอาจจะมองไม่เห็นแล้วก็ลืมบอก <laughs> เป็นการทำนายชาวราศีกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดบางท่านนะที่ไม่รู้ว่าตัวเองเกิดวันที่เท่าไหร่กันแน่ดูลัคนาได้ไหมดูได้นะคะทั้งราศีทั้งลัคนา ชอบแบบไหนเลือกดูแบบนั้น แล้วก็อีกอีกกรณีหนึ่งคือบางท่านไม่รู้ว่าตัวเองเกิดวันที่เท่าไหร่กันแน่แต่รู้ว่าเกิดเดือนกันยา นะคุณก็เลือกดูได้เลยราศีกันนะคะ นะคะลืมบอกไปตั้งแต่ต้นนะคะ ทีนี้เราก็มาดูต่อสถานการณ์ของคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ยค่อนข้างจะตึงๆต่อกันอยู่นะคะ กฎเกณฑ์กับกฎกติกาของคุณกฎเกณฑ์หรือเข้มงวดนะ เข้มงวดกับครอบครัว นะคะ นะคะ แล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะ คนรักของคุณเนี่ยเป็นคนที่ส่วนใหญ่จะยอมคุณถึงแม้ว่าเขาทนยังไงเขาก็ต้องยอมคุณนะคะ มันก็เลยทำให้สถานภาพคุณกับครอบครัวเนี่ยมันไปได้เรื่อยๆยังมีความรักที่ดีต่อกัน สม่ำเสมอคือมันยังตัดกันไม่ขาด แต่ในอนาคตคุณมี ไม่ว่าตัวเป็นตัวคุณหรือเป็นคนรักของคุณเนี่ยอาจจะมีความลับปิดบังหรือมีปัญหาลักซ้อนเข้ามานะคะ หรือปัญหาบุคคลอื่นเข้ามานะ ปัญหาที่ต้องแก้ไข หรืออาจจะไปมีใคร นะ คุณต้องการความถูกต้องแต่ทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นด้วยดีนะสำหรับบางท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับ การฟ้องร้องหรือว่าใบหย่านี่นะมันมันมันก็จะผ่านพ้นไปยังมีจะมีโอกาสตกลงกันได้ นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนที่แบบยอมคุณนะ แต่สิ่งที่คุณตั้งกฎเกณฑ์อะไรขึ้นมาเนี่ยหรือบางท่านอาจจะ ชินกับการอยู่ตามกฎระเบียบเนี่ยอาจจะเป็นด้วยหน้าที่การงานมีกฎระเบียบคุณก็เลยมาใช้ในครอบครัวเนี่ย มันเลยทำให้คนรักของคุณต้องทนมากกับสิ่งที่คุณวางกฎเกณฑ์ นะมันเลยบางทีทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นว่า มีความลับกับคุณนะ หรืออาจจะมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างแต่ยังไงสถาบันครอบครัวก็ยังอยู่นะคะ ยัง ยังมีความรักให้แก่กัน ไปเรื่อยๆอยู่นะยังไม่มีเกณฑ์ที่จะเลิกกันนะคะ แต่ว่าคนรักของคุณเนี่ยนะเขาทนมากนะคะเพราะนั้นอ่อนเบาๆลงบ้างสงสารเขาบ้างว่างั้นเถอะนะคะ นะ อืมถ้ายังรักกันอยู่ก็ต้องดูแลกันนะคะ ในสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยเขาทำตามคุณนะเหมือนกับคุณไม่รู้เรื่องเลยและทำให้คุณมีความสุขในสิ่งที่คุณวางกฎเกณฑ์ไว้จริงๆแล้วเขาอดทนมากเลย นะการอดทนบางอย่างก็เหมือนกับลูกโป่งอะ เป่ามากๆเกิดจุดหนึ่งมันแตกได้เนี่ยนะมันจะมีปัญหาแต่ตอนนี้เขาก็ยังเชื่อคุณอยู่เพราะว่าจิตใจเขาเป็นคนที่จิตใจดีอยู่นะคะ ในสิ่งบางอย่างที่มันตึงเกินไปเราก็พยายามเข้าใจคนรักหน่อยนะคะ แต่ยังไงก็ไม่มีเกณฑ์เลิกนะคะ นะ ทีนี้เรามามองสถานการณ์ของคนที่คบคบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยนะ ในบางท่านอาจจะมีแฟนไกลถึงต่างประเทศปัญหาการเดินทางคนรักเขาก็อดทนนะกับการที่อยู่ไกลกัน ในความสัมพันธ์ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่นะคะ แต่ในบางครั้งเนี่ยเขาก็ เหมือนกับว่า มันทนกับสิ่งที่คุณทำอยู่ก็คือคุณอาจจะไปคือใช้จ่ายฟุ่มเฟือยประมาณนี้ก็ได้นะบางท่านนะคะหรือออกงานบ่อยใช้เงินเยอะ ในงานรื่นเริงต่างๆเนี่ยนะทำให้เขาคิดเรื่องนี้อยู่นะคะ เรื่อง ค่าใช้จ่ายนี่มันรู้สึกว่าไม่มีการประหยัดเอาซะเลยอะไรประมาณนี้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะต้องระมัดระวังก็คือปัญหาหลักสอนเนี่ยปัญหา ความลับปิดบังกับคนรักเนี่ยหลบๆซ่อนๆเนี่ยนะปัญหาหรือปัญหาของ บุคคลเพศที่สามก็ได้นะ นะคะมีปัญหาความรักเกิดขึ้นกับบุคคลเพศที่สามหรือคุณไปชอบกับบุคคลเพศที่สามเข้ามา เนี่ย มันก็เลยเป็นการช่วงชิงคนรักนะมันเป็นอย่างนั้น นะคะ แต่ยังไงก็ต้องก็ก็ต้องมีการพูดจากันนะคะ นะมีการพูดจากันตกลงกันดีๆเขาก็ยังมีความรักให้กับคุณอยู่เขาก็ทนคุณนะถ้าไม่รักก็ไม่ทนอย่างว่าล่ะในบางครั้งเขาไม่อยากทะเลาะกับคุณบางทีเขาก็เดินหนีไป นะให้ใจเย็นแล้วค่อยคุยกันประมาณนี้นะเขาจะเป็นอย่างนั้นนะคนรักของชาวราศีกันย์ นะ ระยะทางอีกหนึ่งละแล้วอีกอย่างเป็นการ แย่งชิงคนรักกลับมาหรือว่า คนรักหรือตัวคุณนี่มีความลับปิดบังเนี่ยทำหลบๆซ่อนๆหรือมีรักซ้อนเข้ามาเนี่ยนะสำหรับคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยนะ ก็ต้องพยายามปรับความเข้าใจกันนะคะ อนาคตก็มีโอกาสที่จะดีกันอยู่นะผ่านอุปสรรคไป ก็เข้าใจคนรักหน่อยนะคะ เขายอมคุณมากๆเลยนะแฟนชาวราศีกันเนี่ยนะในบางท่านนะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของคนโสดบ้างสถานการณ์ของคนโสดเนี่ยนะคุณยังมีความสุขอยู่กับ การเป็นโสดเนี่ยนะอยู่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะตัดสินใจคบกันดีไหม บางทีบางท่านนะคะเพิ่งจะหลุดพ้นจากเวรกรรมเรื่องความรักมาหมาดๆเพิ่งจะหลุดพ้นจากเวรกรรมมานะแล้วก็อาจจะมา เนี่ยเพิ่งจะมาตกหลุมรักใครสักคนแต่เขายังไม่ได้รักคุณนะคะบอกไว้เลยนะ นะเขายังดูคุณอยู่แต่ว่าถามว่าพูดคุยกันดีไหมดีมากเลยแต่เขายังไม่ได้มีตัดสินใจชอบคุณในบางท่านอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็มันมีปัญหารักซ้อนด้วยเขาอาจจะมีบุคคลอื่นหรือตัวคุณเองก็ไม่ได้คบเขาคนเดียว หรือปัญหาของความรักของบุคคลเพศที่สามนะคนโสดเนี่ยอาจจะเจอบุคคลเพศที่สามเข้ามาเป็นคนรักก็ได้หรือตัวคุณเองเป็นบุคคลเพศที่สามอาจจะไปเจอ คนรัก นะคะแต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องเขามีเรื่องปิดบังคุณ นะมีความรักที่ เกิดขึ้น นะมากกว่า สองคน นะแต่เขาก็ยังไม่ได้ปักใจชอบคุณนะ นะแต่คุณเนี่ยอาจจะชอบเขาแล้ว เพราะว่ามีความสุขเมื่อได้อยู่กับเขามีความสุขเมื่อได้ อยู่ใกล้เขามีความสุขที่ได้คุยกับเขา แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าแต่ตัวคุณเองก็ยังมีสติคิดอยู่นะว่าไม่แน่ใจว่า ตัวเขาจะเป็นอย่างไรแต่ในการพูดคุยกันเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่อนาคตก็ มีโอกาสที่จะพัฒนาอยู่นะคะ แต่ถามว่าตอนนี้เขาชอบคุณไหมเขาก็ยังไม่ชอบหรอกนะคะเพียงแต่ว่ามีถูกคอกันนะประมาณนี้ นะคะอนาคตก็มีโอกาสที่จะคบกันไปอยู่นะคะสำหรับความรักชาวราศีกันในระยะนี้นะคะ สรุปดังค่านี้มาสรุปให้เลยนะ ต้องขยายความเยอะ ชาวราศีกันในระยะนี้นะ คุณมีความสุขที่ได้อยู่ใกล้ชิดคนรักนะในบางท่านก็มีความสุขที่ได้ออกงานหรือได้เปิดหูเปิดตา นะ แล้วก็เป็นอะไรที่ ผ่านอุปสรรคในบางอย่างนะ ทำให้คุณมีความสุขขึ้นมา แต่สิ่งที่ต้องคิดก็คือคนรักของคุณเนี่ยเขาทนกับคุณมากเลยนะ นะในสิ่งที่คุณทำเนี่ยอย่างเช่นกฎเกณฑ์ต่างๆคุณต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้ นะคะ หรือตั้งกำแพงไว้นะในกฎระเบียบ แต่เขาก็ยอมคุณนะหรือบางท่านอยู่ไกลกันถึงต่างประเทศหรือมีแฟนเป็นชาวต่างชาติตัวคุณเองก็ลำบากนะ ลำบากคุณก็ รอคอยก็มีความสุขที่ได้พูดคุยกับเขา นะ แต่บางท่านก็ มีความลับเอ่อมีความลับปิดบังซ่อนเร้นคนรักหรือมีความลับเอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีมีปัญหารักซ้อนน่ะนะช่วงนี้ชาวราศีกันแน่นอนนะไม่ว่าสถานะใดก็ตาม มีปัญหารักซ้อนมีปัญหารักมากกว่าหนึ่งนะปิดบังทำลับๆล่อๆกับคนรักและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความรักของบุคคลเพศที่สามเข้ามาด้วยนะคะ คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับบุคคลเพศที่สามหรือตัวคุณเองนะคะ นะคะหรือคนรักเองนะคะ แต่ว่าต่อไปก็มีโอกาสดีขึ้นอยู่ถึงแม้ว่าคุณจะมีคนรักเป็นบุคคลเพศที่สามก็ตามทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะมีการพัฒนาหรือมีการพูดคุยกัน แต่ตัวเขาเองเนี่ยยังไม่มั่นใจแค่นั้นน่ะก็เลยเป็นอะไรที่ ค่อยเป็นค่อยไปสำหรับเขาเพราะเขาเป็นคนที่ใจดียอมนะคะยอม คนรักของคุณอยู่ในสถานะที่ยอมคุณทุกอย่างนะ ทนคุณด้วยนะคะเพราะนั้น ชาวราศีกันจงต้องเข้าใจคนรักด้วยนะคะ ว่าเขาก็ยังมีความรักให้กับคุณเขาถึงทนนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็พยายามปรับ ตัวเข้าหาคนรัก เขามีความสุขไหม ในสิ่งที่เราทำนะ ถ้าเขาไม่มีความสุขก็พูดคุยกันว่าสิ่งที่ทำเนี่ย มันเป็นปัญหาสำหรับเขาไหมมันถึงจะไม่เกิดขึ้นในอนาคตนะคะ บางครั้งกดดันกันมากๆเนี่ยมันถึงจุดนะมันถึงจุดเปลี่ยนมันถึงจุด จุดระเบิดนะ นะ แต่ช่วงนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ เพราะนั้นต้องพยายามที่จะพูดคุยกันนะคะตกลงกัน ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม โดยเฉพาะคนโสดนะเขายังไม่ได้ปักใจรักคุณนะแต่ว่าต่อไปมีโอกาสที่จะ มีความรักที่ดีต่อกันอยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลเพศที่สามหรืออาจจะมีบุคคลเพศที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องก็ตามนะคะ โอเคนะคะก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดท่านไหนไม่ชอบก็ขอให้ผ่านไปนะคะอย่าซีเรียสกับการดูดวงดูเป็นแนวทางไป นะคะถ้าเกิดท่านที่ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันต่อไปนะคะจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ